ชแวบแฮป โอ้โหวันนี้ครับรถมือเดียวป้ายแดงนะแล้วก็ไมล์แสนโลด้วยโอ้โหเพื่อนๆรถกระบะทำมาหากินก็ได้ขับเที่ยวก็ได้นะครับผมสถานที่ตั้งเลยไหนจ้ะน้องเอ็ก
ครับพี่พี ถนนเรียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีผมหรือตรงสองกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้มีอะไรมา เอฟ ซี จ๊ะ
เรามีเป็น Mitsubishi Triton ครับพี่พีเป็นพลัสยกสูงโรงงานด้วยครับพี่พี
ปีสองพันแปดเนาะ
ถูกต้อง
มือเดียวแสนโลด้วย
ถูกต้องครับพี่พี
บอกเลยคันนี้สวยมากๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูพร้อมกันฮะคันนี้เป็นยกสูงนะ
ใช่
ให้ดูก่อนว่าหลังคาเนี่ยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเพิ่งไปทำมานะเพื่อนๆ
ครับ
เพื่อนๆดูดีนะ จริงๆไม่มีหลังคานะ เอฟ ซี เล่าให้ฟังว่าเพื่อนว่าที่บ้านจะขายขนมนะครับก็เลยไปติดหลังคามา สองหมื่น กว่านะพอติดเสร็จปุ๊บไปไปมาขายขนมไม่ได้
ครับผม
ก็เลยเลิกพอเลิกปุ๊บก็เลยขายรถ
ใช่พี่
น้ำตาจะไหล
ครับ
ติดก็ได้นะครับหลังคาหรือจะถอดออกก็ได้ดูดีๆนะนะครับเสียดายเหมือนกันนะรถเนี่ยก็เลยไปเจาะสามรูแล้วก็ยึดหลังคาแต่จริงๆถอดออกได้
ครับพี่
ถอดออกก็ดูเก๋เลยนะแต่คนคิดว่าใส่หลังคานี่คือแบบขนของหนักอะไรหรือเปล่าลอนกระบะทุกอย่างสวยหมดมือเดียวแสนโลเพื่อนๆ
ถูกต้อง
โอ้ถ้าวิ่งส่งของแสนโลไม่ไหวหรอก
ใช่ครับอย่างต่ำก็ต้องมีสามสี่แสนขึ้นพี่พี
จริง ถูกต้องคันนี้บอกเลยรถสวยมากนะครับ
ครับผม
เครื่องนี้แค่ซีสวยสวยจัดๆสวยจริงๆนะครับตัวนี้มีผ้าใบสามารถเปิดออกมาได้นะกันฝนได้คือดูเลยฮะสนิมเนี่ยมีหรือเปล่าดีกว่า
ใช่
เห็นไหมเพื่อนๆใหม่จริงๆนะยังไม่ได้ใช้ด้วยเนี่ยฮะ
เพิ่งทำมาสดๆร้อนๆเลย
จริงๆเพิ่งทำมาแบบใหม่ๆเลยถอดออกก็ได้นะครับหรือจะใช้ก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม
แต่แค่เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยรถรถไม่ได้ขนหนักอะไรนะ
ครับพี่ ถูกต้อง
เห็นไหมแล้วเป็นตัวพัดยกสูงด้วยแค่ซีสวยนะทั้งเส้นเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เดิมๆน่าใช้แต่ถ้าเอาหลังคาออกก็จะเป็นอีก feel นะ
ใช่
ก็จะเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลยทีเดียวนะ
ถูกต้องเลยพี่
แต่ว่าเกิดไม่ใช่ขายของแล้วข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆเปิดได้ด้วยนะ เขาทำแบบเปิดเผื่อว่าจะใส่อะไรยื่นมาได้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับเผื่อไว้เฉยๆนะครับแต่รถสวย โหดูเลยฮะ โปรโมชั่นอีกแล้วน้องเอ็กซ์ไม่ถึงสองแสน
ครับพี่จัดไปครับ
เดี๋ยวมาดูกันโอ้โหปีศูนย์แปด นะครับพัดด้วยดูที่เปิดโครเมียมตัวท็อปด้วยนะฮะ ขอฟังเสียงเครื่องหน่อย รถติดชึ่งเพื่อนๆเอ๋ยแผงประตูสวย
ครับ
สะอาดมากๆโอ้โห เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็น Airbag ด้วยดูซะก่อนเห็นไหมชึบๆเท่าไหร่เนี่ย
ไหน
แสนโล
ครับพี่
แสนหนึ่งพันโล
ป้ายแดงครับผม
แม่เจ้าโวยโหยนี่ฮะ สวยนะเบาะเบิร์ก็สะอาดนะครับหัวเกียร์เนี่ยคอนโซลเอ้ยจอเป็น Android ด้วย
แอนทอยพี่
แล้วเห็นบอกมีกล้องหน้าด้วย
วันนั้นสวยถูกต้อง
แล้วก็บันทึกนะ
ครับพี่
เห็นบอกว่าจอใหม่เลยกล้องก็ใหม่เลยนะครับติดมาใหม่หมดเลย
ถูกต้อง ถูกต้องครับผมเพิ่งทำมาใช่
แกมีตังค์อ่ะแกก็เลยเปลี่ยนให้มันเรียบร้อยหน่อยชอบนะครับหรือฝั่งนู้นกัน นี่ครับแต่ว่าตัวฝั่งนี้ก็สวยมากนะ คอนโซลที่สวยทุกชิ้นนะฮะสวยทุกอนูเลยด้วยนี่จอใหม่เลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย
จอ Android ครับผม
แล้วเครื่องเงียบมากเครื่องอย่างดีนะครับก็บันทึกหน้าคันนี้พี่จำไม่ผิดนะน่าจะมีประกันภัยประเภทสองด้วย
ครับพี่
นะครับเห็นแกทำก่อนขาย
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วนะคันนี้
อ่า
ไม่ต้องทำอะไรแล้วด้วยนะมีประกันภัยมีกล้องมีจอนะครับแล้วก็เช็คช่วงล่างมาแล้วผ้าเบรก
ครบครบจบจบ ครับผม
โช้คอัพนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์คุ้มอ่ะคันนี้ สุดจริง นี่มี book service ด้วยนะครับ
ครับผม
โอ้โห
ใช่
โอเคอ่ะ
ยังอยู่ครบพี่พี่
อ่ะโอเค
ถุงหนาๆเลยครับผม
ตามนี้นะครับขอดู cab หน่อย cab ก็ยังกว้างขว้างเลยเพื่อนๆนี่ฮะช่องเก็บของนะกว้างขว้างไม่มีใครรับเลย
ครับผม ช่องเก็บของ อืมกว้างขวางเนาะ
กว้างขวาง ขอบคุณครับจับมือหน่อย
เบียดอะไรไว้พี่
ขอสักนิดนึงนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเหงาอ่ะน้องลังเก็บ book service ดีๆก่อนครับ ภาษีหกเจ็ดเพื่อนๆรถเดิมจริงๆนะฮะเปิดฝากระโปรงหน่อย โอ้โหนี่ไม่เอามือบังนี่ฝากระโปรงนี่ดีเข้าหน้าเขาเนี่ย ก่อนเกินยังใส่ปิ้งอยู่เลยเพื่อนๆดูคานหน้าแล้วก่อน ดูความเดิมเลยฮะ ดูรถเป็นเนี่ยดูแค่นี้ก็รู้แล้วจ้ะที่รัก ว่าจะเดินไปไหน เอ บี เอส ปั๊มดีเซล
ใช่พี่
ฝาเครื่อง
ก็
โอ้โหสุดยอดเลยขอดูฟันหน่อย
นี่ครับผม
สวปแฮป
ไม่มีเลยครับผม
ไม่มีความไม่แต่น้อยอย่างที่บอกเลยครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทำมาหมดแล้ว
ครับผม ใช่
ปิดฝากระโปรงเลยจ้ะที่รัก
ใช้งานมาแค่แสนโรยพี่
โอ้โหยังไม่ทันจะสึกหลอเลย
ถูกต้อง
นะครับ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋า Mitsu Triton Plus ยกสูงปีศูนย์แปดมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์แสนโลมีหนังคล้ายด้วย บอกเลยว่า
ครับผม
แจ่มจรัสจริงๆคันนี้
ต้องเลยพี่
เท่าไหร่ดี
คันนี้ก็จัดไปเบาๆเช่นเคยพี่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับผม
โอ้โหตุ๊กตุ๊กตัวนี้ขายสองแสนห้านะ
ถูกต้อง
สองแสนต้นสองแสนห้าทำเล่นไปนะถ้าสวยๆนะหนึ่งเก้าเก้า
ใช่ครับพี่ เอาไว้ใช้ทำมาหากินครับผมแบ่งแบ่งแบ่งปันครับผม
ไม่เป็นไรช่วงนี้เราขาย เราขายเท่าทุนไปเลยนะครับ
ใช่
แบ่งให้ เอฟ ซี ไปใช้กันนะฮะ ชวบ อย่างแจ่มกันเลยทีเดียวเชียวหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ต้องเลยพี่
เดี๋ยวขอย้ำสักนิดนึงนะ
ครับผม
เป็น Triton Plus นะครับปี สองพันแปด นะครับ แล้วก็เป็นตัวยกสูงโรงงานนะครับเป็น
ก็
เอ บี เอส Airbag ตัวท็อปด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าภาษีไม่ขาดนะครับ
ใช่พี่
แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับ
ไม่แสนโล
เช็คโช้คอัพแล้วก็เช็คผ้าเบรกเรียบร้อยแล้ว
ครบครัน
นะครับไมล์แสนโล
ต้อง
มีแล้วมีประกันภัยให้ด้วย
ใช่พี่
มีกล้องหน้ากล้องหลังด้วย
ใช่
จอตรงกลางเป็น Android Android นี่คือสามารถต่อเป็นอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ครับพี่ดู YouTube ได้
ทำมันเล่นไป คุ้มอ่ะหลังคาอีก
ครับผม
หลังคาอีกหนึ่งอัน
ต้องเลยพี่
หลังคาสองหมื่นกว่าแล้ว
ราคานี้
เหมือนได้ฟรี
ไปไหนครับผม
อ่ะไม่เป็นไรนะครับ
โอเคครับพี่
เราก็ดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับได้รถดีๆไปใช้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ใช่ครับผม
อี พีหน้ามาเจอว่าเราจะมีอะไรดีมาฝากกันขอบคุณครับ
ใช่พี่ โอเคครับพี่ สวัสดีครับ